เราจะช่วยรณรงค์ของเราตั้งแต่หนึ่งการจัดสถานที่นะคะ เราเป็นสถาบันสีขาว เรามีการจัดสิ่งแวดล้อมนะคะ ตามพรบแล้วก็การเรียนการสอนก็สอดแทรกในรายวิชาต่างๆนะคะ ทั้งเรื่องบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าค่ะ แล้วก็รวมถึงเมื่อฝึกงานเราก็นำไปสู่การประยุกต์ใช้ความรู้ให้นักศึกษาเห็นความสำคัญในการที่จะบำบัดแล้วก็ให้คำแนะนำผู้รับบริการค่ะในเรื่องนี้ค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้านะครับเป็นสาเหตุของโรคต่างๆในร่างกายของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืดโรคหัวใจโรคเบาหวานและโรคความดันนะครับผมและโดยสำคัญนะครับผมคือโรคมะเร็งปอดนะครับเพราะว่าในบุหรี่ไฟฟ้านะครับมีสารที่เรียกว่าสารนิโคตินซึ่งหากร่างกายเรานะครับได้รับสารนิโคตินในปริมาณที่มากนะครับเป็นเวลานานจะทำให้ร่างกายของเรานะครับ เกิดโรคมะเร็งปอดได้ง่ายกว่าคนปกติทั่วไปนะครับผมนอกจากนี้นะครับ บุหรี่ไฟฟ้านะครับยังส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างโดยที่ควันที่ออกมาจากบุหรี่ไฟฟ้าจะทำให้คนที่อยู่รอบข้างนะครับที่สูดเข้าไปได้รับสารนิโคตินเข้าไปด้วยนะครับ
ค่ะในฐานะที่เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์นะคะ เราก็จะมีการจัดกิจกรรมต่อต้านหรือว่ารณรงค์เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะให้คำนึงถึงโทษและก็อันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าที่มีต่อร่างกายของตนเองค่ะ โดยเราจะจัดกิจกรรมรณรงค์นะคะ ผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ ค่ะ เช่น TikTok Facebook หรือว่าจะเป็น Story IG ค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมของเยาวชนในช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะและเยาวชนนะคะ ให้เข้าร่วมกิจกรรมอบรม และก็รณรงค์เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมนะคะ ให้รู้ถึงโทษของบุหรี่ไฟฟ้าด้วยค่ะ
KNC ร่วมใจ Just Say No.